ผู้กองแคท อาทิติยา ขึ้นเวทีร้องเพลงในงานรำลึกพุ่มพวงดวงจันทร์ครบรอบ 31 ปี งานนี้โดนชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น กลายเป็นประเด็นร้อนระอุขึ้นอีกครั้ง กรณีดราม่าผู้กองแคท อาทิติยาเบญจปักษ์ที่ได้เลื่อนขั้นเป็นร้อยตำรวจเอกภายในเวลาเพียงแค่ 4 ปีทำให้ทัวร์ลงผู้กองแคทอย่างหนักจนเจ้าตัวไม่กล้าออกมาเคลื่อนไหว ต่อมาพันตำรวจเอกแพทย์หญิงอัญชุลีเพชรรัตน์หรือหมอแอร์แพทย์ประจำกลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติด โรงพยาบาลตำรวจได้ออกมาโพสต์รูปภาพของผู้กองแคทย่องพบจิตแพทย์ เนื่องจากเครียดหลังเกิดเรื่องดราม่า โดยทางด้านหมอแอร์ระบุข้อความว่าถ้ามีเรื่องไม่สบายใจก็มาปรึกษาจิตแพทย์ได้นะคะปล.เป็นกำลังใจให้ผู้กองแคท อาทิติยาตั้งใจทำงานเป็นตำรวจที่ดีของประชาชนค่ะ ล่าสุดดราม่ากระฉ่อนขึ้นอีกครั้ง ผู้กองแคทขึ้นเวทีร้องเพลงในงานรำลึกครบรอบ 31 ปี พุ่มพวง ดวงจันทร์ ซึ่งผู้กองแคทได้โพสต์รูปภาพพร้อมได้ระบุแคปชั่นว่า ร่วมงานรำลึกจากไปของพุ่มพวง ดวงจันทร์ปีที่ 31 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพุ่มพวงดวงจันทร์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวัดทับกระดาน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแคท อาทิติยา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเต้าตี้ธีรชัย งานนี้ชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์อย่างหนัก ดังนี้เงียบไม่กี่วัน ต้นสังกัดเขาไม่ว่าเอาหรอคะ ขนาดคนที่เป็นอาจารย์มาร้องเพลงกลางคืน ต้นสังกัดยังให้ลาออกเลย ข้อหาทำให้องค์กรเสื่อมเสียหรือว่าสังกัดนี้ทำอะไรก็ได้หรือว่าหน้าที่คือเข้ามาร้องเพลง แต่กินเงินเดือนคือภาษีประชาชนค่ะ อันนี้ถามเฉยๆในฐานะประชาชนที่เสียภาษีคนหนึ่งค่ะ ขอโอกาสทำงานนี่คืองานตำรวจหรอครับ เห็นละหดหู่